เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับนายอีเซอร์ <laughs> เห็นไหมครับเทศกาลหิมะแล้วผมก็ยังไม่มีเสื้อใส่อยู่เลยนะฮะวันนี้เราก็ จะมาทำเสื้อเมจิกแลกันนะครับ ซึ่งถามทำไมพี่ไม่ซื้อล่ะ ชิปหายเกมค้างโอเคได้อยู่นะนึกว่าหลุดนะครับ ทำไมพี่ไม่ซื้อล่ะดูก่อนครับว่ามีขายหรือเปล่า ปูม ไม่มีขายเลยนะครับถ้ามีผมคงซื้อไปแล้ว ผมซื้อมาขนาดนี้แล้วให้ผมไปซื้อนอกครบครบเซตก็คงจะ อะไรยังไงอยู่นะครับตอนนี้ผมก็เลยมา อ่าผสมเลยดีกว่านะครับ แล้วก็เราจะไปหาเสื้อ unique เพื่อมาผสมกับ unique magic นะครับ ผมเห็นมาผ่านๆตาก็จะเป็นเสื้อซามูไร rare นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเก้า นะครับแล้วก็ ชิโนบินะครับไม่รู้ว่าออกไปหรือยังนะ ชิโนบิไม่มีเสื้อขายนี่หว่าชิบหายละ มีแต่ผ้าพันคอ หนึ่งจุดแปด นะครับเป็นหลัง ให้ผมซื้อมาแล้วกัน โอเคเหลือ สาม เอ็ม นะครับเดี๋ยวต้อง ใบ จี อี ตกอยู่ที่ใบละ หนึ่งจุดสี่ หรือเปล่า หนึ่งจุดสอง ถ้าผมซื้อ หนึ่งจุดสอง ก็จะมี หนึ่งจุดแปด โอเค แต่เราจะ ไม่มีถอดแก้วนะครับเพราะว่าซามูไรมันต้องมีถอดแก้วชิบหายเลย มีแต่เสื้อซามูไรนะครับที่มัน มีตอนนี้นะครับ อ่าฟอเรสล่ะ มีเสื้อฟอเรสเปล่าฟอเรสส่วนมากจะเป็นผมนะครับที่เก็บไว้ นี่ หนึ่งจุดแปด แต่ก็ยังเป็นแก้ว โอเคมีอะไรอีกหรือเปล่ามี magic อ่ะหา magic ดูครับ unique magic ก็จะเป็นเท้าส่วนมากนะแล้วก็ประดับประดับผมได้ละแล้วก็เป็นหลัง สองจุดห้า เสื้อนะครับผมก็แพงนะผมแพง หาอีกหาอีก เดทก็แพงนะครับ ดูดิ ยังแพง แหวนสามแหวนเก้าแสนโห เสื้อเท่าไหร่เนี่ย เสื้อไม่มีนะครับของเดท มังกี้ มังกี้หนึ่งจุดหนึ่งเฮ้ย yellow ด้วยซื้อดิ โอเคเราได้มาแล้วครับเสื้อมังกี้แถมแก้วเหลืองบวกสิบด้วยนะครับ ไปซื้ออ่าถอดแก้วมานะครับเพื่อจะเอาถอดเพื่อเอาแก้วมาขายต่อนะครับ ก็จะเป็น เหมือนเราไม่ต้องเสียเงินนะครับ เพราะว่าลูกแก้วลูกนี้นี่ประมาณห้าแสนกว่าละ ถอดแก้วก่อน เป็นเสื้อลิงนะ ยูนิค โอเค มาฮะ เดี๋ยวเราไปผสมกันเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ลงทุนไปทั้งหมด ห้า เอ็ม เหลือ หนึ่งจุดห้า มาครับ ดึม ไม่เคยจะมีดวงผ่านมาทั้งนี้ ขอดูมังกี้อีกรอบนะครับ เมื่อกี้เราไม่ดูข้างล่าง หนึ่งจุดหนึ่ง เอ่อ ไม่ได้นะครับ สำหรับเสื้อนี่ก็ไม่สามารถทำได้นะครับ แต่ผมก็จะซื้อเก็บไว้ก่อน เผื่อผมจะ มีถอดแก้วนะครับ ผมว่า ห้า เอ็ม ไม่พอ เพราะมันต้องมีถอดแก้วมีอะไรอีก โอ้โห ไว้เดี๋ยวทำมาอีกคลิปแล้วกันนะครับ อันนี้ขอรวบรวมของก่อน มีทั้งหลังนะฮะ มีผมแล้วก็มีเสื้อละ เดี๋ยวรอถอดแก้วอีกสองชิ้นนะครับ ยังไงฝากติดตาม อ่า เขาเรียกว่าอะไร ติดตาม อ่า คลิปแพ็คนี้ด้วยนะครับ <laughs> ไม่รู้เรียกว่าอะไร ลืม ก็จะมีคลิปอย่างนี้มาเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้เมจิกเต็มชุดนะครับ ตอนนี้ลงทุนไป หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท ไม่ได้เลยเลยนะครับ แต่ได้ชิ้นส่วนมานะ คิดในแง่บวกไว้นะครับ แล้วก็ได้แก้วมาอีก บวกสิบมาอันหนึ่งเก็บไว้ก่อน นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับ ขอ ขอคลิปหน้าขอ ขอสักชิ้นได้ไหม ขอ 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 ขอแอคหน่อยอะ ขอแอคนิดนึง ทำมาหลายคลิปแล้วไอ้ผสมเนี่ย ขอแอคนิดนึงได้ไหม ถ้า จี เอ็ม ดูคลิปนี้นะ ขอละครับ ชิ้นหนึ่งก็ยังดี คลิปหน้านะ ห้า เอ็ม จบ สองชิ้น <laughs> ไปครับ เจอกันคลิปหน้า